สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการข้อเข่าเสื่อมหรือข้อสะโพกเสื่อมและแพทย์วินิจฉัยแล้วว่าต้องผ่าตัดเป็นข้อเข่าเทียมหรือข้อสะโพกเทียมการเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเริ่มตั้งแต่ที่บ้านจนถึงโรงพยาบาลซึ่งไม่เพียงแต่ต้องมีผู้ดูแลหรือการจัดเตรียมสถานที่ที่บ้านเท่านั้นแต่รวมถึงการบริหารร่างกายก่อนการผ่าตัดการเตรียมอุปกรณ์มาโรงพยาบาลให้พร้อมย่อมส่งผลดีต่อการผ่าตัดนะครับ หนึ่งในสิ่งสำคัญก่อนเข้ารับการผ่าตัดนั่นคือการจัดเตรียมผู้ดูแลและเตรียมสิ่งของต่างๆภายในบ้านเอาไว้ให้พร้อม เพราะเมื่อผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการกลับมาพักฟื้นที่บ้านโดยสามารถเคลื่อนไหวได้ง่ายและสะดวกคือสิ่งสำคัญช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้ไวและกลับไปเดินได้อีกครั้งอย่างคล่องตัวโดยเร็ว สิ่งที่ต้องจัดเตรียมภายในบ้านมีดังนี้ครับ หนึ่ง จัดเตรียมพื้นที่ทางเดินให้ไม่มีสิ่งกีดขวางเช่นพรมเช็ดเท้าสายไฟต่างๆเพื่อป้องกันการสะดุดล้ม สอง จัดเตรียมอุปกรณ์สิ่งของที่ผู้ป่วยใช้บ่อยให้อยู่ในตำแหน่งที่หยิบใช้ได้ง่ายไม่ต้องก้มหรือเอื้อมหยิบของ สาม ติดตั้งไฟส่องสว่างในเวลากลางคืนบริเวณทางเดินห้องน้ำและห้องนอน สี่ จัดเตรียมห้องน้ำเปลี่ยนชักโครกแบบนั่งยองให้เป็นนั่งราบ รวมถึงติดตั้งราวจับบริเวณชักโครกและจัดหาแผ่นกันลื่นไว้ในห้องน้ำด้วยครับ หากห้องนอนท่านอยู่ชั้นบนและจำเป็นต้องขึ้นบันได ควรเปลี่ยนมานอนชั้นล่างในช่วงสองสัปดาห์แรกหลังผ่าตัดนะครับรวมถึงจัดระดับของเตียงให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมไม่เตี้ยจนเกินไปเพื่อความสะดวกในการเข้าออกจากเตียงครับ เลี่ยงเก้าอี้ที่ต่ำหรือเตี้ยมากจนเกินไปนะครับเพราะจะทำให้ลุกนั่งลำบาก ควรเตรียมเก้าอี้ที่มีพนักพิงเบาะไม่นิ่มมีที่วางแขนและไม่มีล้อเลื่อน และที่สำคัญต้องมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกหลังผ่าตัดนะครับ การบริหารร่างกายก่อนการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าหรือข้อสะโพกเทียมนั้นมีความสำคัญมากนะครับเพราะจะช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณรอบข้อมีความแข็งแรงป้องกันข้อยึดติดกล้ามเนื้อไม่ลีบและคนไข้กลับมาเคลื่อนไหวหลังการผ่าตัดได้ดีอีกครั้ง โดยท่าต่างๆที่แนะนำให้บริหารหลังการผ่าตัดมีดังนี้ครับท่าที่หนึ่งกระดกข้อเท้า ท่านี้จะนั่งหรือนอนหงายทำก็ได้นะครับโดยกระดกข้อเท้าทั้งสองข้างขึ้นลงพร้อมกันสิบครั้งท่านี้จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตบริเวณเท้าหรือข้อเท้าช่วยลดอาการบวมหลังการผ่าตัดครับ ท่าที่สองงอเข่างอข้อสะโพกท่านี้ให้นอนหงายนะครับแล้วงอข้อเข่าและข้อสะโพกขึ้นใช้มือจับบริเวณข้อเข่าดึงเข้ามาหาตัวเองที่หน้าอกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ทำทีละข้างข้างละสิบครั้งท่านี้จะช่วยเพิ่มวงเคลื่อนไหวของข้อเข่าและข้อสะโพก ท่าที่สาม กล้ามเนื้อต้นขา Quadriceps Setting ท่านี้ให้นอนหงายนะครับ ใช้หมอนรองบริเวณใต้เข่า เกร็งเข่ากดลงที่หมอน โดยไม่ต้องยกสะโพกขึ้น ทำข้างละสิบครั้ง ท่าที่สี่ กล้ามเนื้อหน้าท้อง Abdominal Muscle ท่านี้ให้นอนหงายนะครับ และชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น เกร็งหน้าท้องเหมือนเราจะยกตัวขึ้น ไม่ต้องกั้นหายใจ ทำทั้งหมดสิบครั้งครับ ท่าที่ห้า กล้ามเนื้อสะโพก Gluteal Setting ท่านี้ให้นอนหงายนะครับ และชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น เกร็งกล้ามเนื้อสะโพก ทำทั้งหมดสิบครั้งครับ ท่าที่หก เหยียดขา Leg Press ท่านี้ให้นอนหงายนะครับ ให้ปลายเท้ายันที่ผนังหรือขอบเตียง งอข้อเข่าเล็กน้อย ออกแรงเหยียดเข่าให้ตรง ทำสิบครั้งครับ ท่าที่เจ็ด ดันพื้น Push up ท่านี้ให้นั่งนะครับ จะนั่งบนเตียงหรือเก้าอี้ก็ได้ แล้ววางมือให้ศอกงอเล็กน้อย ออกแรงเหยียดข้อศอกทั้งสองข้างพร้อมกัน จนแขนเป็นเส้นตรง ทำสิบครั้งครับ ท่าที่แปด ฝึกการหายใจ ท่านี้ให้นั่งนะครับ เอามือประสานที่หน้าท้อง หายใจเข้าลึกๆ กางแขนออก แล้วหายใจออกช้าๆทางปาก พอท้องยุบ หุบแขนลงครับ ทำทั้งหมดห้าครั้ง ท่าบริหารทั้งหมดนี้ หากท่านมีข้อสงสัย กรุณาปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่าน หรือนักกายภาพบำบัดนะครับ สิ่งของจำเป็นที่ผู้ป่วยต้องเตรียมมาในวันที่แพทย์นัดมานอนโรงพยาบาลเพื่อทำการผ่าตัด ได้แก่ บัตรประชาชน บัตรประกัน อุปกรณ์ช่วยเป่าความดันลม เพื่อเปิดขยายทางเดินหายใจ หรือ ซี แพป หากใช้อยู่ รองเท้าที่สวมใส่สบาย ถอดง่าย กล่องใส่แว่นตา คอนแทคเลนส์ สิ่งที่ไม่ควรนำมาโรงพยาบาลนะครับ ได้แก่ สิ่งของมีค่าและเครื่องประดับต่างๆ